สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน การศึกษาประสิทธิภาพและหาอัตราส่วนของสมุนไพรท้องถิ่น เพื่อชะลอความเสื่อมและลดการอักเสบค่ะ ดิฉันนางสาวจิตนาคารมปาดค่ะ
ดิฉันนางสาวธิยาดาว ปัฒนาธรค่ะ
ดิฉันนางสาวปุญญเนตร วิระวงศ์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ โรคผิวหนังอักเสบเป็นหนองมักส่งผลต่อความเจ็บปวดและคุณภาพของชีวิต การรักษามักใช้ยาปฏิชีวนะ และการใช้ระยะยาวอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง โครงงานนี้มุ่งศึกษาฤทธิ์ทางชีวภาพของสมุนไพรท้องถิ่นทั้ง หก ชนิด ได้แก่ เพกา สะเดา มะรุม ใบมะกรูด มะกอก และดอกแค เพื่อนำไปประยุกต์ใช้และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะหนึ่งนะคะเพื่อศึกษาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจากพืชสมุนไพรทั้งหกชนิดค่ะสองนะคะเพื่อศึกษาฤทธิ์ต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมินค่ะสามนะคะเพื่อศึกษาความเป็นพิษของสารสกัดค่ะสี่นะคะหาอัตราส่วนของสมุนไพรที่ดีที่สุดนะคะเพื่อหาฤทธิ์เสริมกันและศึกษาความเป็นพิษค่ะสมสมมติฐานนะคะหนึ่งนะคะสมุนไพรทั้งหกชนิดนะคะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะสองนะคะสมุนไพรทั้งหกชนิดมีฤทธิ์ในการต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมินค่ะสามสมุนไพรทั้งหกชนิดไม่มีความเป็นพิษค่ะและสี่นะคะอัตราส่วนของสารสกัดที่ดีที่สุดนะคะมีฤทธิ์เสริมกันและไม่มีความเป็นพิษค่ะ
ตัวแปรก็จะมีตัวแปรต้น สมุนไพรทั้ง หก ชนิด ตัวแปรตามการต้านอนุมูลอิสระ ต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมิน ความเป็นพิษของสารสกัดสมุนไพร และอัตราส่วนของสารสกัด ตัวแปรควบคุมก็จะมีความเข้มข้นของสาร ปริมาณพืชที่นำมาสกัด เวลาในการทดลอง จำนวนไรทะเลที่นำมาทดสอบความเป็นพิษ ความชื้น และอุณหภูมิค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมสารตัวอย่างนะคะนำสมุนไพรทั้งหกชนิดนะคะมาอบแห้งที่ตู้อบลมร้อนอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสค่ะจากนั้นบดด้วยเครื่องปั่นความเร็วสูงนะคะและเก็บในภาชนะที่สะอาดและอุณหภูมิห้องค่ะ
นำผงสมุนไพรสกัดด้วยเมทานอลปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แช่ทิ้งไว้ เจ็ด วัน แล้วนำมากรองและระเหยแห้งด้วยเครื่อง Rotary Evaporator จากนั้นสกัดด้วยตัวทำละลายเมทานอล น้ำ และเฮกเซน อัตราส่วน สี่ต่อหนึ่งต่อสี่ รอให้แยกชั้น แล้วแยกสารสกัดออกเป็น สอง เฟส คือเฟสน้ำและเฟสน้ำมันค่ะ จากนั้นเก็บใส่ขวดซีชาค่ะ
ขั้นตอนการทดสอบหาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้วยวิธี ดี พี เอช นะคะนำ Stock Solution ทั้งหกชนิดนะคะมาเจือจางด้วยเมทานอลให้มีความเข้มข้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หกสิบสองจุดห้า ไมโครกรัม per มิลลิลิตรค่ะและเตรียมวิตามินซีนะคะที่เป็นสารมาตรฐานค่ะจากนั้นเตรียมสารละลาย ดี พี พี เอช นะคะที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิโมลาร์ค่ะจากนั้นเติมสารละลาย ดี พี พี เอช นะคะในหลอดทดลองปริมาณ สี่ มิลลิลิตรค่ะเติมสารสกัดสารมาตรฐานและ Negative Control ปริมาณตามความเข้มข้นที่เราเจือจางไว้ค่ะจากนั้นนำไปทดสอบค่าดูดกลืนแสงที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด นาโนเมตรด้วยเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ค่ะโดยที่ blank คือเมทานอลและทำซ้ำสามครั้งค่ะคำนวณหาร้อยละของการต้านอนุมูลอิสระได้จากสมการดังนี้ค่ะนำค่าที่ได้นะคะมาทำกราฟโดยแกน x คือความเข้มข้นของสารสกัดจากน้อยไปมากค่ะแกน y คือร้อยละค่าเฉลี่ยค่ะเมื่อได้สมการ y เท่ากับ mx บวก c นะคะแทนค่า y เท่ากับ ห้าสิบ เพื่อหาค่า ไอ ซี ห้าสิบ ค่ะ จะได้ผลการทดลองดังตารางนี้ค่ะ สรุปผลการทดลองที่ หนึ่ง นะคะ จากตารางนะคะจะพิจารณาได้ว่าสารสกัดจากมะกอกนะคะ จะมีค่า ไอ ซี ห้าสิบ ใกล้เคียงกับสารมาตรฐานวิตามินซีที่สุดค่ะ แสดงให้เห็นว่ามีฤทธิ์ในการต้านดีที่สุดค่ะ
การทดสอบหาฤทธิ์ต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมินด้วยวิธี In vitro Anti-Inflammatory Activity by Egg Albumin Denaturation Method นะคะ โดยเราจะเตรียมสารสกัด โดยการนำมาเจือจางด้วยน้ำเกลือให้ได้ความเข้มข้นที่ต้องการค่ะ โดยที่ Negative Control คือน้ำเกลือและสารมาตรฐานคือไอบูโปรเฟนค่ะ โดยเราจะเตรียมไข่ขาวนะคะมาผสมกับ phosphate buffer saline พี เอช หกจุดสี่ แล้วเราก็จะเติมสารสกัดสารมาตรฐานและ Negative Control ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำมาอุ่นใน water bath นะคะ ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา สิบห้า นาที เสร็จแล้วจะนำไปแช่ในอ่างน้ำร้อนที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศา ห้า นาทีค่ะ จากนั้นจะนำไปเซนทริฟิวจ์แยกโปรตีนที่เสียสภาพและยังไม่เสียสภาพออกจากกันนะคะ และนำไปวัดค่าดูดกลืนแสงที่ หกร้อยหกสิบ นาโนเมตร ซ้ำสามรอบค่ะ โดยค่าที่ได้นะคะเราจะนำมาคำนวณร้อยละการยับยั้งการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมินดังสมการนี้ค่ะ โดยเมื่อได้ร้อยละค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาพอตกราฟ โดยที่แกน x คือความเข้มข้น แกน y คือร้อยละค่าเฉลี่ย เมื่อได้สมการ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ เราจะแทนค่า y เท่ากับ ห้าสิบ เพื่อคำนวณค่า ไอ ซี ห้าสิบ ค่ะ ซึ่งผลการทดลองนะคะจะเป็นดังตารางนี้ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อพิจารณาจากตารางนะคะ จะพบว่าสารสกัดจากฝักมะรุมนะคะ มีค่า ไอ ซี ห้าสิบ นะคะ ใกล้เคียงกับสารมาตรฐานไอบูโปรเฟนมากที่สุดค่ะ แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากฝักมะรุมนะคะ มีฤทธิ์ในการต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมินได้ดีที่สุดค่ะ
การทดสอบความเป็นพิษของสารสกัดด้วยวิธี By Shrimp Lethality Assay นะคะ นำสารสกัดและสารมาตรฐานมาเจือจางให้ได้ความเข้มข้นที่ต้องการ โดยที่ Negative Control คือน้ำเกลือค่ะ จากนั้นเตรียมไรทะเลโดยตัวอ่อนจะฟักใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ นำตัวอ่อน สี่สิบ เอ๊ะ นำตัวอ่อน สิบถึงสิบห้า ตัวใส่ในหลอดทดลอง จากนั้นเติมสารสกัด และสารมาตรฐานและ Negative Control ไว้เป็นเวลา หก ชั่วโมง ทำซ้ำสามครั้ง จากนั้นนับจำนวนตัวที่รอดและตาย โดยเราจะคำนวณจากสมการนี้ค่ะ นำค่าที่ได้มาทำเป็นกราฟ โดยแกน x คือ log สิบ แกน y คือค่า probit ของเปอร์เซ็นต์ mean mortality เมื่อได้สมการ y เท่ากับ mx บวก c แทนค่า y เท่ากับ ห้า เพื่อคำนวณค่า แอล ซี ห้าสิบ ค่ะ
จากนั้นนะคะเราจะหาอัตราส่วนของสารสกัดสมุนไพรที่ดีที่สุดเพื่อหาฤทธิ์ที่เสริมกันค่ะ โดยจากการทดลองก่อนหน้านะคะ สารสกัดสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดก็คือมะกอก และสารสกัดจากสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมินที่ดีที่สุดคือมะรุมค่ะ เราจะนำมาทดสอบในอัตราส่วนมะกอกต่อมะรุมที่ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อหนึ่ง และ สองต่อหนึ่ง ค่ะ โดยเราจะทดสอบหาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และฤทธิ์ต้านการเสียสภาพของโปรตีนอัลบูมิน และทดสอบความเป็นพิษค่ะ โดยใช้วิธีเดิม ซึ่งผลการทดลองจะเป็นดังแผนภูมิทั้งสามแผนภูมินี้นะคะ สรุปผลการทดลองค่ะ จากการทดสอบหาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ระหว่างอัตราส่วนของมะกอกและมะรุมนะคะ ที่ความเข้มข้น หนึ่งพัน ไมโครกรัม per มิลลิลิตร แสดงให้เห็นว่ามะกอกและมะรุมนะคะ มีฤทธิ์ที่เสริมกันทั้งในการต้านอนุมูลอิสระและต้านการเสื่อมสภาพของโปรตีนค่ะ เมื่อวิเคราะห์โดยตั้งเกณฑ์ให้สารสกัดในอัตราส่วนส่วนผสมนะคะ ให้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ร้อยละ แปดสิบ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนระหว่างมะกอกและมะรุมที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ จะเป็นอัตราส่วนที่ดีที่สุดที่ทำให้สารสกัดของเราเนี่ยมีทั้งฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระรวมถึงต้านการเสื่อมสภาพของโปรตีนแอลบูมิน โดยที่ไม่มีความเป็นพิษค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ